ของประเทศเพื่อนบ้านในช่วงเวลานี้ก็ต้องจับตามองการเลือกตั้งที่กัมพูชานะคะจะมีขึ้น 23 กรกฎาคมค่ะช่วงนี้ก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวจากนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะระดมกำลังเคลื่อนไปใกล้ๆชายแดนเวียดนามและอีกด้านหนึ่งประกาศนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชื่อว่าฮุนเซนนิสค่ะนโยบายที่ว่านี้มีหน้าตาอย่างไรและคาดว่าจะส่งผลอย่างไรต่อการเลือกตั้งไปติดตามรายงานของคุณชลันทร โยธาสมุทรค่ะ
นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาสั่งเคลื่อนกำลังพลจากกรุงพนมเปญไปยังจังหวัดมณฑลคีรี รัตนคีรี กระแจะและตะบงขมุม ใกล้กับชายแดนเวียดนาม ส่งทหารร่วม 500 นาย และระบบต่อต้านอากาศยาน 200 เครื่อง เพื่อไปสกัดกั้นโดรนที่ผู้นำกัมพูชาระบุว่าน่าจะมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ในเวียดนามที่หวังจะก่อความไม่สงบ
ចំណាយ1លាន2លានគ្រាប់ចោល
นายกรัฐมนตรีฮุนเซน
ហើយគង់អី មិនត្រូវ
มีคำสั่งให้กองทัพกัมพูชา
លេង ឯប្រាក់បន្តិចមើល
ยิงได้ทันที
ដេសា យើងក៏ មានច្រើន
หากมีโดรนลุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้า
12.7ក៏មាន ច្រើន
หลังสำนักข่าวของรัฐบาลรายงานว่ามีโดรนหลายลำบินเข้ามาในกัมพูชาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้า ผู้นำกัมพูชาอ้างว่าโดรนดังกล่าวเป็นโดรนสอดแนมพร้อมประกาศว่าจะให้เงิน 200,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 7 ล้านบาทกับทหารที่สามารถยิงโดรนได้ ขณะที่เวียดนามออกมาระบุว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว นักเคลื่อนไหวกัมพูชาที่ลี้ภัยในต่างแดนระบุว่านี่เป็นกลยุทธ์เดิมๆที่ฮุนเซนใช้ในช่วงใกล้เลือกตั้ง ใช้ปัญหาความมั่นคงชายแดนสร้างความหวาดกลัวเพื่อให้ประชาชนลงคะแนนให้อย่างที่เคยทำมาแล้วกับไทยและลาว
មុននឹងយើងនិយាយគ្នា
นายกรัฐมนตรีฮุนเซน
ថ្ងៃ
ยังใช้เวทีพบปะกับแรงงานในจังหวัดกำปงสปือร่วม 20,000 คนเมื่อวานนี้
ពេលយប់ គាត់ទៅ សម្រាប់ ច្រើន គ្នា ឥឡូវ
เพื่อประกาศนโยบายเศรษฐกิจฮุนเซนนิส ฮุนเซนนิสเน้น2เรื่องใหญ่ 1 คือการคงสันติภาพและเสถียรภาพทางการเมือง 2 คือเสถียรภาพของเศรษฐกิจมหภาค
កែវខេត្តកំពតខេត្ត កណ្ដាល ក៏បាន ចាក់ ទាំងអស់គ្នា បានដែរ
ย้ำว่ารัฐบาลจะเดินหน้าป้องกันปัญหาเงินเฟ้อ คงกำลังการซื้อและมาตรฐานค่าครองชีพของประชาชนเพื่อป้องกันการระเบิดทางเศรษฐกิจ
បាទ នៅ ពេលនេះ វត្តមានដ៏ ខ្ពង់ខ្ពស់សម្ដេច អគ្គមហាសេនា បតី តេជោហ៊ុន សែននាយក រដ្ឋមន្ត្រីនៃ
ผู้เชี่ยวชาญการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ มองนโยบายฮุนเซนนิส
ហើយ នៅ ថ្ងៃនេះគឺថា
โอเคฮุนเซนิซึมเนี่ยผมคิดว่าสรุปแล้ว3 เรื่อง
កម្មករ កម្មការិនី ប្រមាណ
รักษาเสถียรภาพทางการเมือง ป้องกันไม่ให้คู่แข่งเข้ามาแข่งได้ โดยการรักษาเขาเรียกว่าอำนาจนิยมให้เต็มที่แต่เป็นอำนาจนิยมที่พยายามบอกให้เป็นประชาธิปไตยนะมีการเลือกตั้งแต่ขณะเดียวกันก็คงจะใช้วิธีในหลายๆประเทศก็คือหนึ่งสื่อมวลชนก็ต้องไม่เป็นอิสระนะครับเพื่ออะไรครับแล้วก็ดูที่ว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับมีอะไรที่ผิดพลาดอะไรต่างๆหรือจะมีการแข่งขันแต่ลึกๆก็คือว่าต้องการที่จะเรียกว่าผูกขาดอำนาจ อันที่สองเสถียรภาพนะการทางด้านเศรษฐกิจมันก็มีสองตัวครับเสถียรภาพภายนอกกับภายในเสถียรภาพภายนอกก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาดุลบัญชีเดินสะพัดให้อยู่ในกรอบที่มันควบคุมได้อย่าให้เกิน 5% แล้วก็ขณะเดียวกันก็อย่าให้มีเงินสำรองเพียงพอ กับเสถียรภาพภายในก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่สูงนะต่ำครับ 2.9% เรื่องของอะไรครับหนี้สาธารณะซึ่งยังต่ำกว่า 60% ตอนนี้อยู่ที่ 30 กว่าดีกว่าเรา กับตัวที่ 3 ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวที่ผมจินตนาการขึ้นมาแต่น่าจะอยู่ในเรื่องของฮุนเซนนิสม์ก็คือมันเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจการเมืองอยู่ที่ตรงไหนครับจะต้องไม่ทิ้งคนไว้ข้างหลังผมเรียกอันนี้ว่า inclusive economy เป็นเศรษฐกิจที่เหมือนกับในประเทศจีนเนี่ย common prosperity จะพยายามลดช่องว่างระหว่างรวยกับจนซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ของง่ายนัก
น่าสนใจว่าแนวทางฮุนเซนนิสไม่ได้เน้นเรื่องประชานิยมอย่างเปรองนิสของอดีตผู้นำอาร์เจนตินาหรือแนวทางชาบิสโมของอูโกชาเบสแห่งเวเนซุเอลา แต่เน้นเรื่องเสถียรภาพคล้ายๆกับแนวทางของจีน ความหมายที่ซ่อนอยู่คือการคุมไม่ให้มีผู้เห็นต่างหรือการออกมาประท้วงต่อต้านรัฐบาล การตั้งชื่อนโยบายเศรษฐกิจการเมืองด้วยชื่อของผู้นำประเทศนับเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่มีมานานเพื่อชูผลงานชิ้นโบแดงของผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นลัทธิเหมาทฤษฎีเติ้งเสี่ยวผิงหรือแนวคิดสีจิ้นผิงของจีน ไปจนถึงอาเบโนมิกส์นโยบายพลิกฟื้นเศรษฐกิจของอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชินโซอาเบะ ไทยเองก็อาจจะคุ้นเคยกับทักซิโนมิกส์นโยบายพลิกฟื้นทางเศรษฐกิจของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร เน้นการกระตุ้นการส่งออกการลงทุนจากต่างประเทศมุ่งเป้าช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประกอบการรายเล็กราย
Be appointed by royal decree.
ย่อย ขณะที่นโยบายเศรษฐกิจและแนวคิดทางการเมืองของผู้นำต่างๆก็มีทั้งที่สำเร็จและล้มเหลว ผู้เชี่ยวชาญมองความท้าทายของฮุนเซนนิสในการเดินหน้าต่อหลังครองอำนาจมาร่วม 30 ปี คือการจัดการกับปัญหาเศรษฐกิจที่ฮุนเซนเองเรียกว่าระเบิดลูกใหญ่ ที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นโจทย์ท้าทายของผู้นำทั่วโลกทั้งฝ่ายเสรีนิยมและอำนาจนิยม ชลันทร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน